สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ วันนี้ก็พบพ้อกันแต่เช้าแต่เด็กอีกคือเก่าแล้วครับ หาเห็ดคือเก่า ชุดแรกของเขาสิเป็นเห็ดก่อครับเนี่ยดอกงามๆเลย โอ้ มีอีกดอกนึงอ๋อหักแล้ว <laughs> ได้แต่หมวกครับหักนี่แหละครับ ชุดแรกของเขาในเช้านี้ครับผม เห็ดผึ้งไข่ครับหนึ่งดอกงามๆ เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดกอครับดอกหนึ่ง อืมเห็ดกอครับ เห็ดนาแลครับดอกนี้ มีเห็ดกอดอกนี้ครับโอ้เอาได้บ่ล่ะ อืมอยากเฒ่าแน่เหรอครับบ่เอาดอก แต่ก็พอเอาได้อยู่ขาวอยู่แต่ว่าบ่เอาดอกครับ โอ้เห็ดตะไคร้ขาวครับ ตะไคร้ขาวดอกหนึ่งสวยงาม เห็ดกออีกดอกหนึ่งครับ กออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดกอดอกหนึ่งครับ เห็ดนาแลอีกดอกหนึงครับ เห็นอย่างไรแดงๆเนี่ย โอ้เห็ดกอตัวเนี่ยครับ เดี๋ยว โอ้หลายอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่ ค่อยๆเก็บไปเทละดอกนะครับเนาะ อืมเห็ดกอดอกงามๆเลยครับ ออกเป็นหมู่เลย นะครับอีก ซุ้มหนึ่งอยู่ทั้งไหนครับเดี๋ยวที่ให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกัน เกิดเป็นจุ่มเลยครับ อืม ดอกนี้ห่างมันตัวนะ เดี๋ยวนี้หาเบิ่งอีกอยู่ครับนะ ครับเราจะพาไปเบิ่งอยู่ข้างกันอีกครับ นะครับ ข้างกันนี่ดอกนึง โอ้ดอกนี้ก็งามจ้ะครับ ที่นี่อีก หลายดอกอยู่ด้วยครับนะ นะครับเราจะเปิดให้เบิ่ง โอ้ดอกงามๆเลยครับ หมู่เดียวกันล่ะครับนะนี่อีกสองดอก น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับก็แจ้งแล้วล่ะครับนี่ก็ได้ ครับเบิ่งบรรยากาศโดยรวมอากาศเช้าๆ หน้าขาวเริ่มออกแล้วครับ ขาวเริ่มออกอีกแล้ว โอ้หน้าขาวดอกบางใหญ่เลยครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ แต่มื้อนี้เฮาสิมานเห็ดหยังก็ไปลุ้นนำกันยาวๆแล้วครับมื้อนี้ เห็ดก็ออกห่างแน่อยู่ครับ นะครับพอดีเฮาหามาเมื่อเช้านะครับเนี่ย กับหมานประมาณนี้แหละครับเป็นเห็ดกอ หมู่หนึ่งครับได้หมู่เดียวประมาณสิบกว่าดอกนี่แหละครับหมู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นหมู่ใหญ่เติบอยู่ครับ ถ้า เทียบกับช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่เห็ดห่างๆนะครับ แล้วเขากลับมาพ้ออีกแล้วครับเนี่ยนี่เป็นอีก ดอกหนึงครับเนี่ยที่อีกดอกหนึงจักสิเอาได้บ่ได้ดอก โอ้ดอกนี่ เอาบ่ได้ดอกครับเถ่าแห้ง เถ่าก็คนเจ็บอีกคุณตัวเนี่ย <laughs> เบานะครับปล่อยไว้เป็นเสื้อเนาะนี่เอาแต่ดอกนี่อะไรนะ เนี่ยครับ เขาสิเอาดอกนี่แหละครับเนี่ยดอกงามดีอยู่ ครับ ก็ไปรุ่นน้ำกันพุ่นละครับก็ไปทั้งที่เขาเคยไปพุ่นละครับเนาะไป มื้อนี้ก็มาฮอดนี่แต่เช้าครับ นี่ครับถ้าพี่น้องเขาจำได้กกอีถือหรือว่ากกอย่างที่ผมอันเคยนั่นคลิปที่แล้วเขาเอาอยู่ทั้งหัน นี่ครับบานนี้คลิปนี้มาออกอยู่นี่ครับเนี่ย สวยงามเลยครับดอกงามๆเลยเนี่ย นี่คือทรงแดดแต่เช้าเถอะเนาะมื้อนี้ ครับสวยงาม หลังจากที่เขาเอาอยู่ข้างต้นอีทือนี่อีกพาพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกครับ คลิปก่อนๆนั่นเขาก็เอาอยู่นะครับที่ว่าช่วง หน้าขาวๆนะครับ เอามา ย่างมากับมาพ่ออยู่นี่อีกครับเนี่ย ดอกนี้ก็ถือว่าเป็นดอกที่งามอีกดอกนึงครับเนี่ย ครับดอกใหญ่ๆงามๆเลย โอ้ขายาวเลยครับดอกสวยงามครับ เห็ดกออีกดอกนึงครับ กอดอกหนึ่งครับ ดอกงามอยู่ มีอีกบ่โอ้ มีจักดอกห่มเนี่ย ได้จักดอก บ่มีหรอกครับ อืม กออีกดอกนึงครับ ห่มเห็ดหน้าขาวอีกแล้วครับ พวกนี้เฒ่าครับบ่เอา หาเบิ่งไปเรื่อยๆครับ โอ้มันนี่แดด แดดเป็นตาฮ้อนแท้ แดดฮ้อนแท้มื้อนี้ ที่ว่า แดดอยู่ไสมันเย็นลูกจ้างอิสระที่ว่าเด้เนาะ หมายถึงว่ามันแดดจัดแต่เช้าเลยนะครับ หมดละครับไปเบิ่งห่มใหม่ครับห่มนี่ได้ซ้ำนี่ล่ะ ดอกกำลังงามๆเลยครับ อืมเห็ดกอตัวนะครับ ดอกงามๆเลย โอ้เห็ดกอตัวนะครับ อืมส่องใส่แดดคักแท้เนาะ อืมเห็ดกอครับ เห็ดกออีกดอกหนึงละ มาฮอดห่มเห็ดหน้าขาวแล้วครับ มาลุ้นนำกันว่าสิมีจักดอกครับ เห็ดหน้าขาวห่มนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ เขียดเบิ้งเถอะ ดอกใหญ่เลย ใส่อีก โอ้เถอะ ทางไหนเถอะครับ โอ้ดอกยางงามเลยครับ ใส่โอ้ อีกบ่ หมดแล้วครับ นาแลดอกนึงครับ ผมเห็ดหน้าขาวอีกแล้วครับ เออนี่เถ่า อืม นี่ก็เฒ่าครับ โอ้บ่บ่ให้ว่าเฒ่าบ่ได้ ว่าอั่นสูงอายุ เห็ดหน้าขาวดอกงามๆครับ อันนี้เป็นจั่งใดเนี่ยโอ้บ่งามอยู่ครับบ่สูงอายุดอก อืมเห็ดหน้าขาวอีกแล้วครับ โอ้อันนี้สูงอายุแล้วบ่เอาดอกครับ เอาไว้เป็นเชื้อซะสูงอายุบ่เอา อืมนี่ก็บ่ได้ครับเป็นเชื้อครับ เห็ดตะไคร้ครับดอกหนึ่ง งาม อืมเห็ดจั่งใดจั่งมาอยู่จุ่มกันสิบ่เนี่ย โอ้สองดอกนี่งามขนาดครับ เห็ดหน้าขาวอีกแล้วครับ ดอกงามๆเลยครับ โอ้ยเห็ดตะไคร้ดอกนี้มายืนตากแดดอยู่เพียงคือบ่เข้าโฮม ไปไปไปสิเอาเข้าโฮม ไปสิพาไปเข้าโฮม เข้าโฮมน้ำหมูเพีย ใต้ขอนไม้นะครับ ขอนไม้ โอ้ เบิ่งพี่น้อง เอาอีกแล้ว โอ้ยเทกระจาดอีกแล้ว นี่ตั้งแข้งน้อยเดียวนึงไม่ได้นะครับเบิ่ง ด่างมันจ้อมนี่ตั้งแข้งน้อยเดียวจอบได้ทางงวยเนี่ย โอ้ยเอาอีกแล้ว เก็บก่อนครับพี่น้องมาเนี่ย โอ้ย หาเห็ดมันบ่ยากซ้ำมัน เห็ดบ่ให้กระตาขวมได้เด้อนะพี่น้อง หาเห็ดนี่ยังว่าใครอยู่เด้ออัน เห็ดจังไดบ่ให้กระตาขวมเนี่ยมันยากแท้ๆประจำเดี๋ยวผมเก็บเห็ดก่อนเด้อครับบัดเนี่ย ตะไคร้ครับ อืม เห็ดกอตัวน่ะ อืม ว่าอีกแล้วดอกนึงครับ ย่างไปย่างมาพออีหลีครับดอกนึง ดูคามีอีกจักดอก โฮมเดียวกันกับต้นมะหันล่ะครับ อืมนี่เด้อืม มีอีกดอกหนึ่งอีหลีครับพออีกดอกหนึ่งแล้ว ดอกงามๆเลยครับดอกนี้ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮามื้อนี้ครับ นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ ก็ถือว่ามีความหมานหลายเติบอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้มาฝากพี่น้องเฮาก็ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดก่อล่ะครับช่วงแรกๆเฮาก็ได้เห็ดก่อนี่แหละครับมาแต่ช่วงเช้าๆเลยแต่ดึกๆอ่ะได้เป็นเห็ดก่อก็ได้เป็นหมู่หมู่นึงก็สิบกว่าดอกอยู่ดอกครับหมู่หมู่แรกๆเฮาอ่ะก็ถือว่ามีความหมานอยู่ครับเห็ดก่อมื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับแล้วก็สิมีเห็ดหน้าขาวนำครับเนี่ยครับมื้อนี้ก็มีเห็ดก่อกับเห็ดหน้าขาวล่ะครับแล้วก็สิมีเห็ดตะไคร้สองสามดอกครับเห็ดตะไคร้ช่วงนี้ตะไคร้ก็ยุบๆครับบ่ค่อยออกช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดกอแต่ว่าก็ออกห่างๆครับแต่ต้องย่างนำฮ่มกอล่ะครับย่างทั่วไปบ่ค่อยมีจะต้องฮู้จักฮ่มมันแน่ล่ะครับแล้วก็เห็ดหน้าขาวก็ออกตามฮ่มครับบ่ได้ออกทั่วไปก็สรุปผลงานก็คือเห็ดก็ยังหายากอยู่คือเก่าครับออกห่างๆลูกจ้างอิสระคือหาได้ก็คือว่าย่างอะครับปกติหาเห็ดนี่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแต่เดี๋ยวนี้ต้องเพิ่มขึ้นเป็นหกหรือเจ็ดชั่วโมงอะครับเมื่อยขึ้นอีกหลายเติบแล้วครับกว่าสิได้ซ้ำนี้ก็ได้แต่ว่าก็มีความภูมิใจดีใจที่ว่าเฮ็ดคลิปออกมาแล้วพี่น้องเฮาก็ได้รับชมเขามาเบิ่งหลายๆก็เป็นกำลังใจก็หายเมื่อยแล้วครับสิเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งตลอดไปล่ะครับเก็บไปจนกว่าเห็ดสิบ่มีให้เก็บพุ่นล่ะครับเห็ดก็หวังว่าคงจะออกไปเรื่อยๆครับจนหมดฤดูฝนพุ่นละแต่ว่าสิเป็นเห็ดอันใดนั่นก็ติดตามนำกันไปเรื่อยๆครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องแล้วเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกซับทุกเมนต์ทุกการติดตามทุกการรับชมล่ะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ